มาเพื่อนๆเดี๋ยววันนี้อาร์มจะพาเพื่อนๆมานั่งรถที่แบบมัน
ใครกำลังมองหากระจกรถบัสราคาโรงงานคุณภาพสูงที่ได้รับมาตรฐานมอกนะครับอาร์มแนะนำเลยนะครับ บริษัท
พี.พี.เอส เซฟตี้กลาส
จำกัดเป็นโรงงานผลิตกระจกรถบัสทุกชนิดช่างผู้รับเหมาใครกำลังหากระจกนะฮะติดต่อไปเลยหรือว่าใครที่อยากจะให้โรงงานหาช่างเข้าไปติดกระจกให้รถบัสสอบถามราคาสั่งผลิตรับประกันไม่ผิดหวัง
พี่
แปลกหน่อยบางคนอาจจะเคยเห็นบนท้องถนนแล้วแหละครับนะฮะเป็นรถชมเมืองนะฮะ จอดอยู่ด้านหลังอาร์มนี่เองนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าภายในรถเป็นยังไงนะฮะไปครับ มาเดี๋ยวเพื่อนเดี๋ยวเรามารีวิวรถคันนี้กันเดี๋ยวเราจะขึ้นนะครับว่ารถชมเมืองนะฮะพาชมเมืองกรุงเทพมหานครคันนี้ก็ดูทรงแล้วน่าจะเป็นเกียร์ออโต้นะ ฮะเป็นรถ6ล้อ เป็นรถ6ล้อวิ่งตามบ้างอันนี้ก็เป็นที่เก็บสัมภาระของเขาเนาะ บริษัท Elephant Transport นะครับ อุ้ยไม่ใช่รถ6ล้อสิเอ้ยเชิญเป็นรถ6ล้อนะฮะวันนี้เราอยู่ที่ สยามพารากอนนะครับ เป็นทั้งเปิดประทุนก็มีนะเป็นทั้งแอร์ก็มี เดี๋ยวเราไปรีวิวกันชั้นบนอุ้ยดูเครื่องสิ พัดลมคอยร้อนแอร์แรงมากเลย รถเขาจะจอดอยู่ทางออกของ สยามพารากอนนะครับนี่ ประตูปิดไว้อยู่เดี๋ยวแอร์ออก มา เดี๋ยวเรารีวิวกันภายนอกให้เห็นกันอย่างชัดๆก็พูดง่ายๆคือเป็นรถชมเมืองอะนะ ก็จะใช้เวลาในการออกจากจุดนี้เราจะนั่งในรอบ 5:20 น. 5:20 ใช้เวลาเดินทางชมเมืองก็ ประมาณ2ชั่วโมงจากโบชัวนะครับ เดี๋ยวส่วนรายละเอียดว่า ชมยังไงบ้างบรรยากาศในรถเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันภายในนะฮะอันนี้ก็เป็นรถ6ล้อธรรมดา นะครับ นี่ภายใน ห้องคอนโซลคนขับ นะฮะ คือเราขึ้นมาแล้วหลังจากข้างในก็เป็นเกียร์ออโต้นะดูดิ มีกล้องวงจรปิดมีระบบเซ็ตถุงลมด้วย น้ำมันเต็มถัง เดี๋ยวเราค่อยมาดูพี่เขาขับกันนะว่าเป็นยังไงนะฮะ นะระบบคนขับ นี่มีระบบหน้าจอบอกว่าความเร็วด้วยนะ มีไฟระบบความปลอดภัย แต่ว่าสังเกตแล้วมันไม่มีคลัตช์แต่ผมไม่รู้ว่าด้านซ้ายนี่คือเป็นคลัตช์หรือว่าเป็นเบรกนะ ภายในก็จะมีกล้องวงจรปิด เป็นลักษณะรถไม่ได้มีลวดลายอะไรบ้างนะเน้นการใช้งาน ก็ข้างล่างนี่จะเป็นแอร์เดี๋ยวจะมีบันไดขึ้นไปชั้นบนนะเดี๋ยวเราขึ้นไปชมกัน ก็ เดี๋ยวตอนนี้เราอยู่ที่ภายในรถนะเขาก็จะมีหูฟังให้ อันนี้ก็น่าจะเป็นลักษณะเป็นแบบเหมือนมาอาจจะอธิบายภายใน รถว่าเราเวลาเราวิ่งผ่านแต่ละสถานที่ผ่านวัดผ่านจุดสำคัญสำคัญของแหล่งท่องเที่ยวของในกรุงเทพเนี่ยก็น่าจะใช้ตัวนี้ในการ รับฟัง
มีเจ็ดภาษาบรรยาย
บรรยาย มี7 ภาษาเหรอ
บรรยายเจ็ดภาษา
บรรยาย7ภาษาโอ้ ภาษาไทยต้องบรรยายหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ อันนี้ก็นะฮะภายในรถง่ายๆมีทีวีแอร์ก็มีนะดูดิ นี่ อ๋อนี่ เสียบตรงนี้ แสดงว่ามันน่าจะเป็น ลักษณะของนี้เรายังไม่รู้นะแต่คงจะเลือกภาษาได้ ไปเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนกัน ตอนนี้เราอยู่ชั้นบนของเจ้ารถชมเมืองนะครับคันนี้ข้างบนนี่ลักษณะเหมือนจะเป็นแบบ กระจกที่เราสามารถเปิดชมเมืองเวลาวิ่งกลางคืนได้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปตรงนี้เป็นบริเวณห้องแอร์นะเราจะสามารถตรงนี้เป็นห้องแอร์นะเดี๋ยวเราจะไปเหมือนแบบเป็นดาดฟ้าข้างนอก
Oo, makikita mo sila. Baka natandaan mo mukha. Marami kayo.
เราก็จะแบ่งโซนนะข้างในเป็นห้องแอร์ข้างนอกก็คือจะเป็นแบบ ไม่แอร์ <laughs> พูดง่ายๆเฮ้ยแต่มีแอร์ตรงนี้อ่ะแต่เขาทำแอร์ตรงนี้มานี่ มีแอร์อยู่นะ แต่ว่ามันก็เป็นแอร์ที่ไม่ได้แบบมันเป็นอากาศมากกว่าตรงนี้ อันนี้ก็เป็นคือบรรยากาศข้างนอกก็จะมีสลูปตรงนี้เลย สลูปเวลาปิดเปิดย้อนขึ้นไปหน่อย นะสลูปปิดเปิดเราสามารถดึงสลูปตรงนี้สามารถมา ในกรณีที่ฝนตกนะครับเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศตอนรถวิ่งกัน
เดี๋ยวเรา เดินลงบันไดบันไดก็จะมีกันลงกันลื่นเนี่ยนะดีมากเลย กันลงกันลื่น อ๋อนั่งชั้นล่างก็มี เราสาย อันนี้คืออะไร
นี่เป็นที่วางเท้าครับ
แล้วต้องเหยียบด้วยไหม
จริงๆแล้วแต่เราจะเหยียบก็ได้หรือเราจะวางตรงนี้ก็ได้ มันเป็นเกียร์ออโต้นะครับลูกค้า
อ๋อ อ๋อ
อันนี้วางเท้าก็จะมีเบรกมีคันเร่งปกติครับ
อืม สุดท้ายก็ต้องถอดรองเท้าครับ <laughs> เพื่อความ แน่นอน อันนี้คือระบบอะไรครับเนี่ย
อ๋อเป็นไฮดรอลิกยกรถครับ
อ๋อ
เพราะบางทีตัวถนนจะต่ำแต่ว่าผู้โดยสารเดี๋ยวเราต้องยกไว้ก่อนเพราะไม่งั้นตูดมันจะไป
ครับ
ชนกับถนน
ไปขูดอ๋อไปขูดไป
ไป จะปรับขึ้นปรับลงปรับตะแคงได้ครับตะแคงที่เราไว้เติมน้ำมัน
อ๋อ
แต่ถ้าความเร็วมันถึงกำหนดปกติมันก็จะลงของมันเอง
อ๋อ ตอนนี้เราออกเดินทางนะฮะเดี๋ยวเราก็จะเลี้ยวขวาเพื่อนๆออกจากนี่โอ้มันชันอยู่เหมือนกันนะเนี่ย ไม่น่าแล้วพี่เขาถึงจะปรับรถยกสูงขึ้น นี่ไปแล้ว ระบบแน่นอนเลย ไปคนเดียวใช่ไหมครับ อืม นี่เรามาเที่ยวกรุงเทพเราได้มานั่งรถแบบพิเศษพิเศษด้วยนะ ใครเคยนั่งรถแบบนี้บ้างเพื่อน อะไร เออ
ต่อไป MBK Center Next stop MBK Center Station.
เออเฮ้ยใช้ได้เลย <laughs> อืม นี่ให้สัญญาณตลอดทุกการเลี้ยวเลย เลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายก็คือจะบีบแตรเป็นการส่งสัญญาณ ตอนนี้เราก็ ด้านขวามือเราจะเป็นมาบุญครองเนาะ กำลังตรงไป
Center MBK Center Station.
ก็ซื้อคนขับได้ครับ
ตอนนี้เราออกเดินทางแล้วนะครับ นี่ เกียร์ออโต้สบาย อยากเอาระบบนี้ไปอยู่ในรถบัส2ชั้นนะ เกียร์ออโต้ด้วย มีถึงกี่ทุ่มครับเนี่ย
รถรอบสุดท้ายออกจากพารากอน4 โมงเย็น
4 โมงเย็นอ๋อ4 โมงเย็นน่าจะคนเยอะเนาะ
4 โมงเย็นก็
บรรยากาศ
จะเย็นหน่อยครับคนจะขึ้นเยอะลงเยอะ
อ๋อ วันหนึ่งเนี่ยอย่างรถของพี่เนี่ยวิ่งกี่รอบ
เฉลี่ยแล้ว วันละ3 รอบต่อคัน
ต่อคัน มีทั้งหมดกี่คันครับ
รถจริงๆมีอยู่20 คันที่บริษัท20
20คัน
คัน จะมีวิ่งที่พัทยา2
อ๋อ
เส้นทาง แล้วก็จะมีวิ่งที่กรุงเทพ
อ๋อ อ๋อ ที่กรุงเทพก็มีด้วย ไปแล้วไปเลย แสดงว่ารถมันจะวนไปเรื่อยๆไม่มีจุดจอดให้ถ่ายรูปถ้าเราอยากลงก็ลงได้เลย
ใช่ครับลงได้เลยครับหรือไม่เราก็อาจจะถ่ายรูปบนรถก็ได้ครับ
อ๋อ ครับ นะฮะเพื่อน
ถ้าลูกค้าลงจุดจอดปุ๊บแล้วก็รอทุก 35 นาทีอาจจะเลทนิดหน่อยนะครับถ้ารถมาช้าเราสแกนที่บาร์โค้ดได้ครับเราเช็ครถได้ ก็จะโชว์เป็นรูปรถว่ารถอยู่ตรงไหนนะครับ เราสามารถเช็คเป็น
ป่ะ ในระหว่างที่เรารถจอดเนี่ยเราเดินทางไปข้างบนกันดีกว่าว่าบรรยากาศตรงนี้ก็จะเป็นห้องเก็บของตรงนี้จะเป็นห้องเก็บของก็คือจะเป็นท้ายเครื่องอันนี้พัดลมคอยเย็นพัดลมดูดอากาศแอร์ออกนี่ก็จะเป็นห้องเก็บของ ไปเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนกัน อันนี้ก็เป็นบรรยากาศที่เรามานั่งชั้นบน โล่งนะฮะเป็นกระจกสามารถมองทะลุได้เลย กระจกนี้ก็ไม่ร้อนมากนะฮะ ดูแล้วก็คือสามารถปิดเปิดได้นะฮะบรรยากาศ แอร์เย็น ถึงว่ากระจกจะใสแต่แอร์ก็เย็นตลอด ข้างนอกก็จะเป็น โล่งแจ้งนะอากาศร้อนข้างนอกจะเป็นแบบเปิดได้เต็มๆเลย อันนี้ก็เราก็อยู่ในห้องแอร์รถจอดติดไฟแดงอยู่ นะครับเพื่อนตอนนี้เรานั่งอยู่ที่บนรถคือเขาก็จะมีสายหูฟังตัวเนี้ย ให้เราแล้วก็รถเนี่ยจะวิ่งเป็นเวลานะฮะพอไปถึงเวลาเป็นจุดเป็นจุดมันก็จะมีการอธิบายว่าเอ้ยเวลานี้เราถึงตรงไหนบ้างเวลานี้เราถึงตรงไหนบ้างนะ ไปกระเถิบไปข้างหน้ากันไหมแป๊บเดียวเดี๋ยวเราไปนั่งโซนข้างหน้ากันนั้นเพื่อนตอนนี้รถจอดให้ผู้โดยสาร ขึ้นนะตอนนี้ก็คือจะมีทั้งคนขึ้นคนลงแต่ว่า ส่วนมากก็คือลูกค้าก็คือเป็นชาวต่างชาติหมด ตอนนี้เราพูดง่ายๆคือเรามาอยู่ตรงบริเวณ แดดนะเป็นอยู่ในบริเวณแดดเลยทั้งหมด นะฮะ เราจะได้หาให้เห็นแบบบรรยากาศว่าข้างในเป็นยังไงนะครับเพราะว่าข้างในนี่แดดจ้ามาก ก็จะอารมณ์ประมาณนี้ เดี๋ยวนั่งก่อนมีทั้งคนถ่ายอยู่ข้างในด้วยนะฮะ บรรยากาศ ชิลๆดี เรามาเจอรถบ้านใหญ่ นี่เจอรถบ้านใหญ่ของคณายน รถนี้เราก็เคยนั่งเรียบร้อยนะเป็นรถฟรูสก็คือเหมือนรถชมเมืองตรงนี้นะครับก็แต่ว่าก็จะมีอาหารเซตอาหารนั่งกินได้ด้วยนะฮะนี่ เป็นกระจกใสก็คือนั่งรับประทานอาหารเหมือนกัน
Grand China
นี่
Hotel Station.
นะฮะตอนนี้เราก็อยู่กับบรรยากาศทั่วเมืองกรุงเพื่อนๆเลย โอ้โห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  สายไฟสายไฟ นะฮะ มีของเล่นให้เราตกใจเล็กน้อย อุ้ยเราจะแซงรถบ้านใหญ่แล้วเพื่อนๆรอบนี้นี่ใครยังไม่เคยเห็นเข้าไปดูในช่องอาร์มบัสซิ่งแนะนำถ่ายวิดีโอไว้เยอะเลยเนี่ยรับประทานอาหารกินข้าวตรงข้าวเที่ยงนี่ นี่เห็นไหมว้าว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 อยากกินข้าวจังเลยหิวข้าวจังเลยตอนนี้เราเจอรถบ้านใหญ่ด้วยรับประทานอาหารอย่างนี้เข้าไปดูในช่องอาร์มบัสซิ่งได้นะครับบ้านของขนาดยนต์รับประทานอาหาร ตอนนี้เราก็ถึงวัดสุทัศน์แล้วนั้นเพื่อนข้างบนนี้ก็จะเป็น เสาชิงช้านะฮะก็มีประวัติอันยาวนานนะเพื่อนๆใครสนใจก็ไปหาประวัติลองดู โอ้โหโอ้มันไม่ล็อกเดี๋ยวนะจบนี่กันดิโอ้ถอดสิ มันไม่ล็อกอะมันต้องล็อกไว้ ออกยัง เป็นห่วงนะกลัวประตูไปหนีบคนอื่น ก็มันมีโซนแอร์เราไปนั่งแล้วร้อนมากเลยเพื่อน ก็ถือว่าเราได้นั่งรถชมบรรยากาศเมือง เขาเรียกว่าอะไรเมืองหลวงโอ้โห โอ้โห คนขับซิ่งไปหน่อยนะเมื่อกี้ ถือว่าเหวี่ยงแรงนะเพราะว่าเรามันเป็นรถสองชั้นความสูงน้ำหนักการเหวี่ยงตัวนี้ต้องค่อยๆเลี้ยว นะฮะเมื่อกี้ก็อาจจะซิ่งไปนิดนึง ตอนนี้เราก็มาถึงที่วัดพระแก้วทางด้านซ้ายมือของเรานะฮะก็เป็นบรรยากาศวันนี้แดดไม่ร้อนนะ ฮะ อันนี้ก็เป็นสำนักศาลหลักเมืองสำนักงานอัยการสูงสุด ของประเทศไทยเราเอง
สถ
นะฮะ วันนี้ก
านีวัดพระแก้ว
็ นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเยอะมากนะฮะ
Royal Grand Palace Station
นี่กำลังคึกคักเลยเศรษฐกิจกำลังเดินหน้านะฮะ อันนี้ศาลฎีกา
Royal Grand Palace Station
ศาลฎีกาครับศาลฎีกา โอเค ก็ถึงจุดจอดละ ถึงจุดจอดคนลงคนขึ้นก่อน ตอนนี้เรากำลังขึ้นสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาหรือว่าเรียกว่าสะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้านะฮะ สะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยานะ ขึ้นแล้ว
อันนี้เราก็เดินทางใกล้ หมดโปรแกรมแล้ว อันนี้เราหมดโปรแกรมแล้วใช่ไหมครับเนี่ย
ครับผม
โอเค ตอนนี้กำลังมุ่งหน้าไปที่ ไปที่ไหนนะ
มหานครสกายวอล์คครับ
มหานครสกายวอล์กลงตรงนั้นทุกคนเลย
ก็ส่วนใหญ่ก็จะลงที่พารากอนครับสถานีที่1ครับ
อ๋อ อ๋อ แล้วอันนี้พี่ก็ม้วนหัวต่อเลยไหม
ก็ จบสถานีที่1ก็เดี๋ยวรอดูเวลาออกรอบครับ จะมีเวลาออกรอบของรถอยู่แล้วก็จะออกตามเวลาครับ
อืม ออกตามเวลา นี่สะพานตากสินขวามือเรา ไม่ร้อนเท่าไหร่นะวันเนี้ย
ไม่ร้อนครับ
นั่งอยู่ดาดฟ้าก็สบาย
ใช่ครับเย็นๆครับรับลมธรรมชาติ
ๆครับ
แล้วต่างชาติก็จะชอบอาบแดดชอบอะไร
เออ
ชอบธรรมชาติลมเย็นๆถ้ายิ่งนั่งรอบเย็นยิ่งสบายครับมันจะ
นี่สบายเนาะ
ครับ
ก็คล้ายๆนั่งรถเมล์นะเพื่อนคล้ายๆกันเลย เหมือนนั่งรถเมล์ชมเมือง